เต่ามันกัดตรงคอเมื่อวาน เต่าจ้าหลุดหลุด
คู่เหรอ
อะไรจะขัดมันจะเข้าหากระเป๋าขนาดนั้น
อะไร
ต้องเยอะ
อะไรหนิง อะไร
มาแล้ว
เดี๋ยวเราหันหน้า เราหันข้าง เมื่อกี้มันเป็นช็อตที่แบบว่า อะไรวะทำไมฉันไม่เห็นแต่ฉันถ่ายอยู่นะ เราไปดู ช็อตที่สวยมาก
ชวนด้วยเห็นไหมบอกแล้วผู้นำเผ่าเราต้องเชิญชวน จีบ
แบบไม่ต่อ
อย่า
ไม่สวย
เออด้านหลังอ่ะมันไม่ใช่ดำอ่ะ
เพ้อละเพ้อละ อ้าวนึกว่าเตี้ยอยู่แล้ว
มาในมาเข้ากัน
มาเอาอะไรชื่อเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เราไม่ไปไหนเราไม่
ต้องรีบเอา แต่ชื่อไปลอง
เราไม่ได้เราเราคุยกัน
ใครกัน นี่เพิ่งเห็นหัวใจข้างบนเขียวแดง
เออเขียวแดงด้วย
เขียวแดง
เจ๊ เจ๊ ตอนนี้กำลังเล่นเกมเล่นเกมเองเล่นเกม บอกเล่นเกมสนุก ตอนนี้กำลัง
มันจะเป็น
เอาเอาแล้ว ไม่แน่มืออาจจะทันก็ได้นะ ตามให้เดินไป
เขียวแดงด้วย
เป็น
ปิดหัวใจเขียวแดง
เอ้ยพี่อันนี้โอเคนี่ นะ
ซูมออกจนสุดแล้วอะ
เป่าไปไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมายความว่าไง แก้ง่วงอยู่
จับ
แล้ว คือการ
เรียนว่ะพี่เต๋า จากพี่เขาไหมที่โคมกา
ช้าข้ามหลังคอม
เออหายแล้วอยู่นิ่งๆเลย
ต้องยืน คุยก็ต้องหนีคุย
แต่งเลย
โอ้ย
ตรงกลางเลยค่ะ ทำไมฉันอยู่ตรงนี้ แยกดำแยกเทาไอ้เทามานี่ดิ อ่ะก็อยู่นู่นแหละ
ถอยไปอีกถอยไปอีก
เจ๋งปะล่ะให้ทาย พี่วีให้หนูอธิบายกติกาว่า ก่อนเล่นเกมจะให้
ไม่ ไม่ต้องอธิบายคือ เปิดเบรกเข้ามาพร้อมเล่นเกมกันหรือยังแล้ว
พร้อมเล่นเกมกันหรือยัง
อ่ะกลับมาสู่กลับมาสู่ mission ของรายการก่อนแล้วก็
อ่ะและตอนนี้ก็มาสู่ mission เจ๋งปะล่ะให้ทายทุกคนพร้อม
แจนแจน
คะพร้อมค่ะ
ไปดูหนังสือที่อยู่ป่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ลุย แค่นี้แหละ
ขอต้อนรับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการก่อนมันเปิดเบรก
เค โอ
อ่ะมีดนตรีเปิดเบรกนะครับ
โอ
แจนได้ยินกูป่ะ
ไอ้แจมวิ่งไปดูอยู่
ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ยิน
แต่มึงได้ยินกู
คืออะไร
เปิดเบรกมีดนตรีเข้านะจ๊ะ โยกกันนิดนึงนะเพลงมา
เอา
แล้วกดดีมากเลย
รองเท้าต้องไปกับใช้
คือตอนนั้นซูมเดี่ยวพอดีตอนที่
มิ้น
ชาบูม่วง
ได้หมดเลย แต่ไม่พอซูมเดี่ยวก็จะเป็น
อ่ะพร้อมนะครับ อ่าให้มิ้นลองเกม
ทำท่าเหมือนแบบว่าสัมผัสได้ถึงพลังงาน
มิ้นลองเกมก่อนแล้วค่อยพูดนะ มีดนตรีเข้ามี
มีดนตรีนะตอม
อ่ะมาคุยเขาป่ะ พร้อมป่ะ พร้อมนะไป
เห็นไหม ขยับ
โอเคห้าครับห้าสี่สามสอง